สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าศรีพามา ดูต้นสะเดาค่ะ อันนี้ที่ป้าศรีมาถ่ายให้ดูนี่จะเป็นต้นสะเดาดำค่ะ สะเดาดำ ใบก็สีดำ ดอกก็สีดำค่ะ ก็จะมีลำต้นเท่านั้นที่เป็นสีน้ำตาล สะเดาดำ สรรพคุณก็จะเหมือนกับสะเดาสีเขียวเรานี่แหละค่ะ ก็ กินแก้ม้าม ไต บำรุงร่างกาย บำรุง หัวใจ บำรุงสายตา พวกนี้ค่ะ สรรพคุณก็จะ มีเยอะอยู่ แต่ป้าศรีจำไม่ได้ สะเดาดำไม่ค่อยมีปลูกใน พื้นที่ทั่วไปสักเท่าไหร่ค่ะ ก็จะมีบางที่เท่านั้นที่เขาปลูก พอดีที่บ้านคุณตาทรงเขานำมาปลูก ป้าศรีก็เลย มาถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะ เผื่อบางคนไม่รู้จัก ต้นสะเดาดำ ต้นสะเดาดำก็สรรพคุณก็จะมีมากมายค่ะ มีประมาณ70กว่าอย่างเนี่ย แต่ป้าจำไม่ได้ค่ะ แก่แล้วความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ต้นสะเดาต้นนี้ปลูกได้มาปลูกประมาณ6 เดือนค่ะ สะเดาต้นนี้ปลูกประมาณ6 เดือน สะเดาดำค่ะ สรรพคุณมากมาย แล้วก็ไม่ค่อยมีปลูก ในพื้นที่สักเท่าไหร่ ตอนแรกป้าศรีก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เพิ่งจะมาเห็นในสวนของคุณตาทรงนี่แหละค่ะ คุณตาแกนำมาปลูก แกก็เลยอนุญาตให้เข้ามาถ่ายได้ เพราะว่า ส่วนมากเราก็จะเห็นแต่สะเดาสีเขียวกัน สะเดาดำเราไม่ค่อยเห็นแล้วก็ไม่ค่อย เอาเป็นว่าป้าศรีไม่เคยกินก็แล้วกัน สะเดาดำเนี่ยค่ะ เราไปดูสะเดาเขียวกันค่ะ นี่ค่ะสะเดาเขียว เพิ่งปลูกเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ อยู่ที่สวนคุณตาทรงก็เหมือนกัน ต้นสะเดา อยู่ริมสระน้ำ น้ำเนี่ยก็จะเหมือนในสวนของป้าศรีเลยค่ะ เป็นสีกาแฟเย็น น้ำเป็นสีกาแฟเย็นค่ะ สะเดาก็ที่สวนป้าศรีก็มีอยู่3ต้น ต้นก็จะสูงประมาณนี้เหมือนกัน แต่ว่ามีแต่สะเดาเขียว พอดีสวนคุณตาทรงอยู่ติดกัน ป้าศรีเห็นก็เลยมาขอคุณตาเขาถ่ายสะเดาดำค่ะ สะเดาดำค่ะเพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเคยเห็นกันหรือเปล่า หรือว่าบางสวน สวนใหญ่ๆที่เขาทำเกี่ยวกับเกษตรเขาก็อาจจะมีก็ได้ แต่ป้าศรีก็เพิ่งจะเคยเห็นเนี่ยแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้าศรีด้วยนะคะ แล้วป้าศรีจะทำคลิปใหม่ออกมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ